วิชาแห่งความร่ำรวยต้องเรียนสิ่งนี้ครับ หลายคนถามผมว่าเรื่องความรวยเนี่ยมันเป็นเรื่องโชคมันเป็นเรื่องต้นทุนผมบอกว่าอันนั้นมีผลแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากความรู้ในสมองคุณครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เคยมีหนี้สิบล้านมาก่อนก่อนที่ตอนนี้จะเคลียร์หนี้หมดแล้วก็มีรายได้ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าล้านในปีที่ผ่านมาเสร็จปุ๊บผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มหนึ่งนะผมอยากจะมาแนะนำนะเป็นหนังสือของ Wallace D. Wattles นะครับมีแปลเป็นไทยด้วยนะครับเพราะตอนนั้นผมอ่านภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับหนังสือชื่อศาสตร์แห่งความยิ่งใหญ่นะครับพอผมอ่านเสร็จปุ๊บเฮ้ยหนังสือนี้แปลกมากเลยนะครับผมเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วศาสตร์แห่งความยิ่งใหญ่ศาสตร์แห่งความสุขภาพดีและศาสตร์แห่งความร่ำรวยมันมีสอนด้วยแล้วมันมีสอนมาเกินห้าสิบปีแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่ามันมีหนังสือเล่มนี้อยู่ถ้าคุณสนใจนะไปดูเลยครับผมว่าหลายสำนักพิมพ์มีขายนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วพอคุณอ่านเสร็จปุ๊บก็มาเล่าในคอมเมนต์ให้ฟังนะผมอยากรู้ว่าคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ได้อะไรดีๆบ้างนะครับศาสตร์แห่งความยิ่งใหญ่นะครับลองไปอ่านดู